สวัสดีครับอีสานไทบ้านข่อยมาพอครับเอ็ดปลาดับคือเขาทีมงานจกข้อหักมิดซีรี นี่พามาไส่เบ็ด ครับเหยื่อของเขาก็ เขียด เอามาแลกปลาคอ เอาเขียนมาแลกปลาคอ ว่าสิมานบ่ไป รอชมกันนะครับ รุ่นซอยกัน
ใส่น้ำหวยน้ำหองนะครับน้องมื้อนี้ จริงๆว่า สาวออกมาเออนั่นสาวออกมันเป็นมั้ย
บ่สาวบ่เสียวละ เสียงปลาตัวผู้ใจวะ
ฟังตรงกลาง ลงอีกหน่อย
ทำไมวะ
นั่นละกดออกอีกหน่อย
เกี่ยวไม่แท้
สูงๆมันบ่เกี่ยวดอกเออเกินมา
มันปลาหักไง
อืม
อ้อมพี่
เออนั่นละกดออก
เป็นที่มีปลา
ครับมายามเบ็ดครับยามคืน จานเอ็ดผ้ายามครับเอ็ดปลาดับปลาดับปลาดับ คือว่าครับ
เนี่ยเกี่ยวตัวครับ
เป็นห้อยดึงเดียว
คือเกี่ยวตัว
เอาขึ้นมาเลย ดึงโอ้
ตายค่าต่อเลย
โหน่าเอ็ดครับ
บอกแล้วไม้ตอ
เลยครับโชว์นี่ครับ
ไม้ตอเชื่อหรือเปล่า
โอ้ย
ตายค่าต่อ
โอ้โห
สวยครับไซส์สวยครับ ไซส์3ตัวโล หลังนี่หล่อนครับพี่น้อง
กอเขียดตัวเดียวกอสองหมากไปเลย
หล่อนหลังนี่ นี่ปลา
ถือสวบแต่ว่าติดหรือว่าหลุดบุ
คืนนี้ก็จะได้ตัวเดียวครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้ามาลุ้นกันครับ ครับ ได้เวลามายามแล้วครับยามมื้อเช้าครับ มาลุ้นกันครับ
มันมายามอย่างนี้สว่างอยู่ เอาพี่น้องมันพี่น้องมัน พี่น้องมันพี่น้อง
มาอยู่ต้นละพี่น้องเห็นว่าครับนี่ โอ้มาอยู่ครับ นี่ตัวครับ มันแม่นหมาเฮา หมาเฮาป่า ระวังมันขาดเด็ด เอาหญ้าออกไหม โอ้ลากขึ้นมาเลยครับ
นี่พี่น้อง
โอ้ลากขึ้นมาเลยแก่ขึ้นมา เอา ตัวแรกครับเช้านี้ ไปต่อครับ
นี่มาทำงาน
เดี๋ยวมาทำงานครับหลังนี้
ปลดประจำการ
ปลดปล่อย
ไม่ป่า หวยพี่บ่ามันไม่ป่า
ทำงานครับ ยามเบ็ด
หวยยังไม่มีหอดป่า
<laughs> เบ็ดเสียหลังหนึ่งพี่น้อง สงสัยมันลากลงน้ำ ยังหาก็บ่เห็น
ข้างงาใหม่เองเลยวะ หอยยังงาใหม่เลยพี่น้องเลย มันโดดขึ้นไปในหอยยังงาใหม่เลยพี่น้อง มันโดดขึ้นไปในหอยงาใหม่เลยครับมีงาใหม่งานี่ไปไม่ได้เลย บักใหญ่ครับลูก รุ่น3 ตัวโล2 ตัวโล
นี่ครับพี่น้อง กดงาใหม่เอาเลย
โดดขึ้นไปยังไงพี่น้อง โดดขึ้นไปยังไงงาใหม่เกือบหักพี่น้องเบิ่ง งาใหม่จนสิหัก เปียวเนี่ย โดดขึ้นไปยังไงวะ มันโดดเกี่ยวงาใหม่เลยพี่น้องเอ้ยโดดไปยังไง งง ใส่สวยพี่น้องเลย
โอ้ครับใส่สวยครับ
งามครับพี่น้องงามอาดลาด สรุปยอดเนี่ยมัน
สรุปครับมื้อนี้ยอดยามมื้อเช้า
2 ตัวโลอยู่
2ตัวครับ บ่ฟ้าวครับ คืนนี้ได้ตัวหนึ่ง
เบ็ดเสียรังหนึ่ง
เบ็ดเสียหลังหนึ่งมื้อนี้ หาบ่เห็นครับ
อ้วนนะครับ
สวยๆครับ
สำหรับ เช้านี้ก็ เดี๋ยวซ้ำนี่นะครับสองตัว ก็ได้สวงอยู่มายามเบ็ดแต่เช้า
เบ็ด10หลังครับ
ทีมงานเจ้าข้อหาก็ได้สวง เดี๋ยวนี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดซับสไครต์มากินไข่น้ำ ใส่ต้มปลา นะครับพี่น้อง นี่ละ
แล้วนี่ขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ